คุณผู้ชมคะการรถไฟยังคงเดินหน้าแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุจุดตัดรถไฟทั่วประเทศค่ะพร้อมทั้งรับฟังความเห็นจากประชาชนเพื่อนำไปปรับปรุงเรื่องการติดตั้งเครื่องกั้นอัตโนมัติเพียงอย่างเดียวก็อาจจะไม่เพียงพอนะคะหากว่าประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนไม่ให้ความร่วมมือติดตามจากคุณสิริมาทรงกลิ่นค่ะ
แม้ที่สถานีรถไฟลาดกระบังมีจุดตัดรถไฟในรูปแบบสะพานข้ามทางรถไฟแล้ว แต่กลับมีประชาชนส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วย หากการรถไฟจะปิดทางด้านล่าง เพราะต้องการใช้เส้นทางสัญจรเหมือนเดิม ซึ่งการรถไฟกำลังศึกษาข้อกฎหมายการบังคับใช้การดูแลเขตทาง และการสัญจรข้ามผ่านทางรถไฟ
การติดตั้งเครื่องกั้นอัตโนมัติ หรือว่าการติดตั้งสัญญาณไฟกระพริบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัย นะครับ บางที่ถามว่าทำไมชาวบ้านเคยข้ามอยู่ตรงนั้นแล้วสร้างตรงนั้นไม่ได้ อาจจะอยู่ในเขตเขาเรียกว่าย่านสถานี ไอ้คำว่าเขตย่านสถานีเนี่ย นะครับ มันจะให้มีจุดตัดหรือทางผ่านไม่ได้เลย ด้วยความปลอดภัยนะครับ ไม่งั้นเนี่ย มันก็จะเกิดในเรื่องของการชำรุดของตัวรางนะครับ การชำรุดของตัวประแจ เวลารถไฟก็อาจจะเกิดตกรางได้อะไรได้ อันนี้คือความจำเป็นหลาย ๆ อย่าง
ขณะเดียวกันก็ประชุม conference กับนายสถานีและผู้บริหารทั่วประเทศ เพื่อให้ลงพื้นที่หารือกับชุมชน หาทางออกร่วมกันบนพื้นฐานของความต้องการของชุมชน และเมื่อก่อสร้างทางข้าม หรือติดตั้งเครื่องกั้น ยังต้องการทางเดินข้าม หรือสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆหรือไม่ โดยให้รายงานฝ่ายบริหารการรถไฟทราบภายใน เจ็ด วัน เพื่อจะได้สามารถปรับแผนให้สอดคล้องกับความต้องการ การแก้ไขปัญหาจุดตัดรถไฟโดยพุ่งไปที่ทางลักผ่าน หกร้อยแปดสิบเก้า แห่งแม้เป็นความพยายามเบื้องต้นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วจุดตัดรถไฟกว่า สองพัน แห่งทั่วประเทศก็มีความเสี่ยงไม่แพ้กันค่ะ ถ้าหากว่าเครื่องกั้นบริเวณนั้นหรือเซ็นเซอร์บริเวณนั้นไม่ทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ขับขี่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรค่ะ คลิปเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณจุดตัดรถไฟ สะท้อนได้ว่าหากไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้ใช้รถใช้ถนน มาตรการต่างๆที่ออกมาก็อาจไม่ช่วยบรรเทาปัญหาได้ ที่ผ่านมาการรถไฟได้ทยอยติดตั้งสัญญาณเตือนหรือเครื่องกั้น ซึ่งมีส่วนช่วยในการลดอุบัติเหตุบริเวณจุดตัดทางรถไฟได้ จากสถิติการเกิดอุบัติเหตุที่มีแนวโน้มลดลงต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบันลดลงเหลือ สี่สิบสอง ครั้ง ปัญหาจุดตัดรถไฟถือเป็นเรื่องที่การรถไฟและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องเร่งแก้ไข โดยจะใช้งบประมาณของการรถไฟและขอจัดสรรงบกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อให้การแก้ไขปัญหาจุดตัดทั้งหมดแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อลดความสูญเสียไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับฝ่ายใดก็ตาม สิริมาทรงกลิ่น ThaiPBS รายงาน